เจ็ดเรื่องเกี่ยวกับพี่เสกโลโซ ที่คุณอาจไม่เคยรู้
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
อันดับที่เจ็ดเคยตั้งชื่อวงว่าแมวเหมียว ก่อนจะกลายเป็นโลโซ วงดนตรีร็อกชื่อดัง พี่เสกเคยตั้งชื่อวงว่าแมวเหมียว เป็นชื่อแรกตอนเริ่มรวมตัวเล่นดนตรีกับเพื่อนๆ ฟังดูน่ารักและแตกต่างสุดๆ อันดับที่หกชื่อเศษการของลูกชายกลายเป็นนามปากกาพี่เสกเอาชื่อเศษการของลูกชายของเขามาใช้เป็นนามปากกาในการแต่งเพลงให้ศิลปินอื่น นอกจากเก่งร้องเก่งเล่น เขายังเป็นนักแต่งเพลงที่อยู่เบื้องหลังเพลงดังหลายเพลงอีกด้วย อันดับที่ห้าแต่งเพลงฮิตในเวลาแค่ไม่กี่นาที หลายเพลงฮิตของโลโซ พี่เสกแต่งแบบสดๆจบในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเพลงบางเพลงเหมือนมาเอง จับกีตาร์แล้วก็ไหลลื่นเลยอันดับที่สี่ชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย แม้จะเป็นศิลปินดังระดับประเทศ แต่พี่เสกไม่ใช่คนติดหรู เขาใช้ชีวิตติดดิน บ้านๆอยู่กับธรรมชาติ และเล่นดนตรีด้วยใจ ไม่ใช่เพื่อเงิน หรือชื่อเสียง อันดับที่สามเคยไปเรียนภาษาและดนตรีที่ลอนดอน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พี่เสกตัดสินใจพักวงโลโซชั่วคราว และไปเรียนต่อที่อังกฤษทั้งเพื่อฝึกภาษา และเพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆทางดนตรี อันดับที่สองแต่งเพลงให้พี่เบิร์ดธงชัยด้วยนะ หนึ่งในเพลงดังที่หลายคนไม่รู้ว่าพี่เสกเป็นคนแต่ง ก็คือเพลงอย่ารักกันเลยของพี่เบิร์ด
อย่ารักกันเลยถ้าเธอไม่รักฉันจริง
นี่แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มีดีแค่ในวงของตัวเอง แต่ยังสร้างผลงานให้คนอื่นได้ด้วย และอันดับที่หนึ่งศิลปินไทยคนแรกที่ขึ้นเวทีกลาสตันเบอรีนี่คือเทศกาลดนตรีระดับโลกที่อังกฤษ และพี่เสกโลโซ คือคนไทยคนแรกที่ได้ไปเล่นที่นั่น ถือเป็นความภาคภูมิใจของวงการดนตรีบ้านเราเลย และนี่คือ